สวัสดีทุกคนนะคะ แม่ก็จะตำลาวให้นะ เออ มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง คือมันเข้านั่นแหละ แต่มันไม่ได้เข้าในวันที่เปิดไง เหมือน เหมือนหนึ่งห้า เอ่อ หกหกเจ็ดเจ็ดแบบเนี้ย มันก็เพิ่งมาขึ้น เด้อ <laughs> มันอาจจะไม่ขึ้นทันที มันค่อยๆขึ้นนะนะ อันนี้ก็ ก็ว่ากันไปนะ อืม อืม ร้อน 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 เออ เออ การเปิดตำลาวให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อืม แล้วแต่วาสนา อืม ก็จริงๆก็มีการขอให้แม่เปิดทุก ทุกวันแหละ ที่ ที่มีตำลาว แต่พอดีแม่ว่า เออ มัน มันไม่เข้าไง <coughs> มันเข้าหลังจากนั้นน่ะ เหมือน เหมือนเราเปิดวันนี้มันไปเข้าอีกวันศุกร์หน่อย อันนี้ก็ลองลองดูเด้อ เออ วันนี้วันพุธ ตำลาวออกไม่เกินสองทุ่มยี่สิบแปดนาที เออ <coughs> ถ้าที่ให้โชคลูกหลานก็ขอให้ไปตรงกับตำลาวที่เขาพุละอยู่ฝั่งลาวพุละเด้อ โอ้ มันตรงกับเลขฝันของแม่เลย แต่ถ้ามาแบบนี้คือมีโอกาสนะคะ ทุกคน ทุกคนมีโอกาสถูกนะคะ อืม ถ้าองค์เสือเทพท่านมาตำแหน่งใบแรก แล้วแม่น่ะฝันเห็นหนึ่งสามเมื่อคืน อืม ว่าเลขล่างหนึ่งสามเลขบนสองหกหกพะนะ เออ สองหกสองเจ็ดเจ็ดอะไรก็ว่ากันไป เออ อันนี้แม่ฝันเด้อ แม่ มันตรงกับเลขฝันของแม่เมื่อคืน อืม ถ้ามันมาแบบนี้มีโอกาสถูกสูงมาก เออ ถ้าเลขแบบนี้นะ หนึ่งสามหรือสี่สามก็ได้ อืม <coughs> นะคะ หนึ่งสามหรือสี่สามนี่คือตำลาว แล้วแต่วาสนา อืม คันมีโศกอะถือ เด้อ ลองเบิง ทีนี้ก็ เหมือนทอดกฐินวัดโพก็วันที่สามเดือนสิบเอ็ด อ่า ส่วนอีหลาก็วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ก็มันก็มีหนึ่งอะนะ ก็ซื้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามไปเลยสิ <laughs> เออ หรือจะสี่สามก็ได้ เอ้ย หรือจะสี่หนึ่งก็ได้ หนึ่งกับสี่มันก็ หนึ่ง หนึ่งกับสี่ตัวเดียวกัน อืม เลขสามก็เป็นเลขแปดก็ได้ หนึ่งสามหนึ่งแปด เอาสิซะสรุปให้ง่ายๆเด้อ หนึ่งสามหนึ่งแปด สี่ สี่สามสี่ สี่สาม อืม หนึ่งแปด หนึ่งสาม สี่สาม อ่ะ อืม หรือสิแถมสี่แปดก็ได้อ่ะ มีประมาณนี้ เออ นะคะ ส่วนประเด็นต่างๆ เหมือนเขาบอกว่า อ่า ปลูกถั่วเขียวคือได้ถั่วงอก อ่า แม่ก็เพิ่งจะถึงบางอ้อ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ปลูกถั่วงอก เอ้ย เขาไม่ได้ปลูกถั่วเขียวตั้งแต่ที่แรกแล้ว เขาตั้งใจปลูกถั่วงอก เพียงแต่เขาไม่ได้มาบอกเรา เออ ก็ ก็ดีนะคะ ก็ดีดีดี เพราะว่า ปลูกอีหยังก็ปลูกไปโลดว่าแต่มันขายได้ เด้อ เฮาก็ โอ้ย สั่งเจ้าของเด้ เวลามาเว้าล่ะมีอาการทันที อืม เปิดปลูกอีหยังก็ปลูกไปโลด ว่าแต่มันขายได้ ว่าแต่มีคนซื้ออะนะ อืม ก็ตามนั้นล่ะ เสียงพัดลมดังบ่เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จักว่าอีหยัง อืม เสียงพัดลมดังฟู่ฟู่ฟ้าฟ้าหรือเปล่าทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเราไม่คิดมากแล้วไม่อยากซื้อหลายตัวก็เอาหนึ่งสาม อืม หนึ่งสาม หนึ่งสาม
วันนี้เด่นสามกับสอง
เออ แต่แม่ฝันเห็น ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ แม่ฝันเห็น เขาบอกว่าหวยออก อ่า หวยลาว ตำลาวออก สองหกหก อ่า เขาว่าจังซี่ แม่ฝันเมื่อคืน ไม่รู้จะยังไง โอ้ เออ หนึ่ง หนึ่งสาม สองหกหก ว้าว <laughs> อืม อ่ะ นะคะ เอาลูกกบหันพัดลมไปทางลูกสิ แม่ก็น่าจะดีขึ้นนะ กลัวมันจะดังฟู กินไม่อิ่มแล้วลูกกบเนี่ย
ว่าจะเก็บนี่ไงต้มแปะกล้วยนี่
โอ้ย <laughs> ขออภัยค่ะ ขออภัย เออ ก็ไปลองดู หนึ่งสาม มันตรงกับเลขที่แม่ฝัน แล้ววันนี้มีคนเข้ามาก็คนดู สามสิบเอ็ด กดไลค์ให้สิบสาม ตัวเลขมันลงล็อกแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ ก็เหมือนที่ช่องอื่น ช่องเนาะลูกฟ้าใสเขาพูดนั่นแหละ อืม อย่าผลักมิตรให้เป็นศัตรู อ่า ลูกฟ้าใสเราก็ว่ามีเหตุผล อ่า ศัตรูมันก็คนไม่รักก็คือเขาเป็นศัตรู แต่อยู่จะให้คนที่รักมาเป็น เขาเรียกว่า ผลักมิตรให้เป็นศัตรูแบบนี้มันก็ ก็บ่แม่นแนว แต่ว่าก็สร้างเขาดอกว่า อืม เขาจะผลักยังไงเราก็ <laughs> เป็นคนโง่ เป็นคนบ้า เป็นคนปัญญาอ่อนไปก็แล้วดอก บ่ต้องเจ็บปวด บ่ต้องเสียใจอยู่ เออ เป็นอะไรก็ได้ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปฆ่าคนตาย และเราก็พูดตรงๆ เราไม่ได้ตอแหล เราไม่ได้สร้างภาพว่า ฉันรัก ฉัน ฉันชอบเธอ แต่ในใจบ่มักแบบนี้ไหม แม่หญิงโกหกตัวเองไม่ได้ค่ะ กูไม่ชอบ อึดอัด เออ มักก็บอกว่ามัก บ่มักก็บ่มัก บ่มักก็บ่เบิ่ง บ่สนับสนุน เอาตรงๆ อืม มักไผมักมัน มักไผก็เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ บ่ต้องไปอิหยังมากมาย เออ อย่า ไม่ต้องมาบังคับว่า โอ๊ย ทำไมเธอไม่สนับสนุนคนนั้น คนนี้ คนโน้น มัน ทุกคนน่ะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะเลือก เลือกบริโภค หรือว่าเลือกอะไรก็ได้ ที่ ที่ชอบ อืม แม่นบ่ล่ะ ก็ บางครั้งบางที จะทำอะไรมันก็ต้องคิดให้เยอะๆ อืม แต่ถ้าคิดว่ารวยแล้วก็ไม่แคร์ใคร ก็ไม่เป็นไร อ่า รวยแล้วไม่แคร์ใครก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะ เออ ถ้า ถ้าเพิ่นคิดว่ารวยแล้วบ่แคร์ไผเนี่ยก็ คือขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วนะวันนี้ เออ อืม แต่ก็ยังว่าแล้วล่ะ มันไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า อืม ไม่มีพระอาทิตย์ยังมีขึ้นมีลง บางคนรวยเป็นหมื่นล้าน เขาก็ยังมาเป็นขอทานก็มีนะคะ เออ ไปดูสิ เขาเคยรวยเป็นหมื่นล้าน แล้วเขาก็มาเป็นขอทาน คนเฮาบ่แน่นอน เนาะ ถ้าเราแบบเสมอต้นเสมอปลาย เฮาอย่าลืมที่มา อืม อย่าลืมที่มา อ่า ว่าเรามายังไง ใครอุ้มชูเรา ผู้ใดอบอุ้มเฮา เฮาต้องจดจำ อืม เหมือนแม่หญิงอะ แม่หญิงฟัง เอฟ ซี แล้วแม่หญิงก็จะสังเกตว่า เอฟ ซี คนเนี้ย กลุ่มเนี้ย เขาชอบพูดอะไร เขาชอบทำอะไร แม่หญิงจะรู้ ต่อให้เขาปลอมชื่อมา แม่หญิงก็จะรู้ว่า ความคิดของเขาจะไม่เปลี่ยน ถึงเขาเปลี่ยนชื่อ แต่ความคิดเขาก็เหมือนเดิม ลักษณะการพิมพ์การอะไรพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนไป อ่า แต่บางทีก็ บางครั้งคนเรามัน อย่างว่าแหละ พอรวยแล้วความคิดก็เปลี่ยน อ่า ฉัน ถ้าฉันไม่ทำงาน ฉันก็ไม่ได้เงิน อ่า เขาก็อาจจะคิดอย่างนั้น อ่า ส่วนคนสนับสนุนทุกคนก็ มาสนับสนุนเขาเอง รักเขาเอง ชอบเขาเอง ก็ไม่มีสิทธิ์มา อ่า เปลี่ยนแปลงความคิดของเขา เออ เขาจะสนับสนุน เขาจะปั้นใครมันก็เรื่องของเขา เขารักใครมันก็เรื่องของเขา เอฟ ซี ไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องเขา อันนี้ก็ถูกต้อง อืม ถึงแม่บอกว่าบางทีบางครั้งคนเราอย่าไปยุ่งกับเขาหนู อืม หลักของความเป็นจริง การท่องโซเชียลเราต้องหาความรู้ หาความสุข ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ขึ้นได้ก็ลงได้ ขนาดองค์สุยเทพว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนท่านยังต้องลงเลยค่ะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า นี่คือกฎ ของธรรมชาติ อย่าคิดว่าตัวเองขึ้นแล้วไม่ลง ลงทุกคนแต่จะลงตอนไหนเท่านั้นแหละ ลงยังไงไม่ให้ตัวเองเจ็บ นั่นต่างหากคือคำตอบ อ่า มีสุขร่วมสุข มีทุกข์ก็ร่วมต้าน อย่าลืมคนที่อุ้มชูเรา อย่าลืมคนที่เขาอยู่เคียงข้าง เหมือนลูกฟ้าใสว่า อย่าผลักมิตรให้เป็นศัตรู อันนี้ชัดเจน นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันในค่ำคืนนี้นะคะ แม่หญิงขออนุญาต มาถอดไพ่ซ้ำนี่ละ เออ ตำเล่า ตำเล่า หนึ่งสาม หนึ่งสาม ก็แล้วแต่ แล้วแต่ <laughs> อืม